Audio Jungle. Audio Jungle.
ที่หอประชุมประกายเพชรมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทยโดยวิทยากรหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ สองทับหกหนึ่ง เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชนจิตอาสาเข้ารับการอบรมการอบรมในวันนี้เพื่อเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้จิตอาสาและเป็นการปลูกจิตสำนึกความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้กับผู้เข้ารับการอบรมตลอดจนให้โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจมีระบบการบริหารจัดการที่ดีตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งแนวพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรซึ่งวิทยากรจากหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ได้ให้ความรู้ที่เน้นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยพระราชกรณียกิจที่สำคัญตลอดจนวีรกรรมของบรรพชนในอดีตที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการปกปักรักษาประเทศชาติ